สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมคุณโดม ตอนนี้อยู่ในรายการ TYT นะครับผมหรือมังกรเย็นกากันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Garena Point Blank นะครับ เดี๋ยวผมขอมาตัดคลิปตอนเข้าเกมเลยแล้วกัน ก็รหัสยศเพชรก็ปลดโดนแบนฮะ ก็ลืมลบ ก็นั้นก็จะตัดไปในคอมเลยแล้วกันนะครับ ครับ แล้วก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผม ก็ตัวละครก็กากๆนะครับ มีของเยอะเลยนะครับ ในหัวกระสุนมาฟรี เราใส่ดีกว่าครับ ใส่เถอะ ส่วนฉายาก็ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ฉายานะ มีแค่นี้กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกันเดี๋ยวผมตัดประมาณไปเข้าห้องเลยแล้วกัน หรือไม่ต้องตัดดีวะโอ้ยหนักเกินบางทีแม่ประชาชีเยอะ เดี๋ยวตัดตอนเข้าห้องเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาแล้วครับแม่โอ้ยสัตว์โอ้ยภาพลายบ้า ใครมันจะไปมองเห็นอะไรเหี้ยแม่ขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคได้ละโอ้โหโหดจังเลย ตอนนี้ผมก็เป็นเหมือนเพื่อนผมแล้วฮะ เปิดมาทีดองเคสัตว์ตายอย่างเดียวนะ เมื่อกี้กด Q นะฮะ โหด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  ขยับกล้องเข้าไปได้ไหม คนมันมองไม่เห็น นั้นประมาณ เท่านี้นะครับ เห็นปะ ช่วงนี้ตายิ่งบอดอยู่ โอ้โห ไอสัตว์แม่ง รู้สึกกูไกลลงกว่าเดิม ถ้าเห็นมือผมก็ขออภัยด้วยครับ มึงเอาบานาน่ามายิงกูเลยเหรอ โทษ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  เดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้มันโหดกันจ้า โอ้โห เก็บเรียบเลยสัตว์ รู้สึกกูไก่ขึ้นนะ ก็วันนี้ก็มาเล่นไก่ๆแล้วกัน ถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้ไอ้เหี้ย ยิงไม่โดน โหดเกินไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียยิงหัวกูแตกด้วยวะ ขอแป๊บหนึ่งนะ ออกไปตายอย่างเดียว รู้สึกแม่งไม่ถนัดเลยขอไปแม่เจอห้องซองแล้ว แต่รู้สึกวันนี้กูไก่มากเลยวันนี้แบบ ทำตอนนี้เฮียทำเฮียอะไรไม่ถูกอะ ช่างแม่งเหอะ นี่ที่จริงอยากอ่านอากามากกว่า ของไทยแลนด์นะ อากาไทยแลนด์ผมก็มีแคนนะครับผม โอ้ย ตอนนี้โหดว่ะ สึกกูไปขยับกล้องปะเนี่ย ไม่นี่วะ อุ้ยไอสัตว์โดนซองเป่าหัวเลยแม่ โคตรโหดอ่ะ โอ้โหคลิป4 นาทีให้ตายเถอะท่าน นานนานนานเกินไม่ไหวไม่ไหวบางที
Fire in the hole!
อ๋อเฮียกูตายได้ไงวะ What the fuck มันแกล้งกูไอ้เฮียตอนนี้ผมไก่มากเลย ไก่มากๆเลยนะ โอ้โหมาโคมาบ้า ใครมันจะไปยิงได้เลยควัก ช่างแม่งเหอะ ช่วงนี้ไม่ต้องอยู่ที่หนึ่งแล้วกัน อะไรมา โอ้โหโอ้โหรู้สึกมาโคบินผ่านเฮือ รู้สึกกูได้ทีละตัวแล้วก็ตายทีละตัวทีละตัวทีละตัว มันก็ดึงงงเลยสัตว์ รู้สึกเป็นเพราะความผมแหลกด้วยนะฮะก็เลยสับ ไปโหดเลย อ๋อ โอ้ใจเย็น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  โอ้เฮียตัวบนมา ฮัลโหลตัวบนแม่งไม่อยู่ โอ้โห ลงอ่ะไอ้เฮียแล้วทำไมแม่งหันกล้องมาฝั่งนู้นวะ โทษครับพอดีกล้องผม พอดีใช้กล้องโทรศัพท์อัดนะครับแม่งกล้องกากเกิน โอ้โหไม่ใช่กูเดินเลยไงวะ นั้นก็อัดสั้นๆเลยกันนะไม่อยากอัดยาว เดี๋ยวเมมเต็ม ก็อย่าลืมเข้าแคร์ผมด้วยนะฮะก็ เนี่ยแคร์ผม แป๊บนึงครับ นี่ครับแคร์ผม ก็ ไม่โหดนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ